สวัสดีทุกคนนะครับผมช่างอาร์ตซาว Bom Racing นะครับผมคลิปนี้ก็จะมารีวิวคอไทเทเนียมขนาด 1 นิ้วของเวฟ 110i ตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เป็น คอขนาด 1 นิ้วนะครับผมงาน เดินเกล็ดนะครับผมงานข้อ เดินมือนะครับผม ก็สีตามที่เห็นเลยนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานตอนค่ำๆนะครับเย็นๆนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยมาถ่ายวันนี้ในวันรุ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าถ่ายเมื่อวานนี่กลัวว่าแสงจะไม่มี นะฮะให้ดูรายละเอียดนะครับผม สีตามนี้นะครับ รอยเชื่อม เหมือนเดิมครับผม งานมือเดินเกล็ด นะครับ ตามนี้ นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ งานมือเดินเกล็ด งานหั่นข้อนะครับเป็นคอหั่นข้อนะฮะ ก็ น่าจะถูกใจลูกค้านะครับผมที่สั่งไป นะครับ รอเห็นของจริงแล้วกันนะครับเพราะว่าในวิดีโอนี้ อาจจะมืดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะเห็นไม่เต็มตา รอให้ลูกค้าเขาได้ของแล้วก็รีวิวกลับมาแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะครับ โอเคเนาะ ตามนี้ นะครับอันนี้เป็นคอ1นิ้วใส่ปลายเดิมทรงเดิมนะครับ เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรรีวิวแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวซูมให้ดูรอยเชื่อม งานเดินมือนะครับไม่ได้ใช้เครื่องนะฮะเดินมือเอานะครับอาจจะมีไม่ตรงบ้างนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม